หลายๆคนอาจจะเห็น map Brookhaven นี้ว่ามันมีหลายเวอร์ชันมากๆเลย แต่วันนี้ผมจะพามาดู map Brookhaven ที่เป็นเวอร์ชันประเทศต่างๆนะท่านผู้ชม จะยกตัวอย่างมาสาม map เว้ยก็รับชมฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า map แรกคือประเทศอะไร มาท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ใน Brookhaven อินโดนีเซียนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของอินโดนีเซียรู้สึกว่าในเซิร์ฟนี่จะมีคนหนึ่งนะใครวะนี่สวัสดีแกใน map ก็จะเป็นแบบ ไม่มีอะไรนะ ก็จะมีรถไม่สามารถ spawn อะไรได้ สิ่งที่ให้มาก็จะมีลำโพงนะท่านผู้ชม <laughs> ไปฟังเพลง แล้วก็โทรศัพท์ iPhone ซึ่งกดไปแล้วมันก็หายแล้วเมื่อกี้ โอ้โหแล้วก็มีดาบมีเสียงชักดาบด้วย รู้สึกว่ามันจะมีรถให้นะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันขี่ได้หรือเปล่าไอ้พ่อหนุ่มคนนี้เหมือนเขาจะขับรถหรือเปล่า เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าอินโดนีเซียฉันไปแล้ว ไปแล้ว มันจะมีรถอะไรให้วะท่านผู้ชม โอ้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันขับไงเนี่ยอ๋อสตาร์ทรถแล้วไปไงวะ ไม่ขับแล้วขับยากวะ <laughs> เดี๋ยวจะมาขับรถมันเป็นรถอะไรวะเนี่ยมันเป็นรถแห่มันประเทศไทยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเฮ้ยไปแล้วท่านผู้ชมเอาพ่อหนุ่มคนนั้นเข้ามาแล้วโอ้ชนโอ้โหจังหวะนี้มาเราเดี๋ยวผมจะพาลองมาขับกันโอ้โหท่านผู้ชมมาไกล เอ้ยรถแรงนะเนี่ยเวอร์ชันอินโดนีเซีย มีรถอะไรอีกปะวะ ชนเลยโอ้โหไม่กระเด็นด้วย เอาไหลไปนู่นแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถชนชน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวชนไปนู่นแล้ว <laughs> กระเด็นไปนู่นแล้วเอาท่านผู้ชมกระเด็นไม่หยุดเลยเหรอโอ้ไม่ฉันจะขี่รถบัสไม่มีคนในเซิร์ฟเลยนะเซิร์ฟค่อนข้างเงียบแต่พ่อหนุ่มคนนั้นก็ไปทำอะไรอยู่นั่นนะ ในฉันจะลองขับรถทัวร์พวงมาลัยน่าจะพวงมาลัยขวา เฮ้ยขับได้ขับได้ โอ้ฉันขับรถทัวร์โอ้ไม่ ฉันจะชนแก ฉันจะชนแกนี่ชนไปเลย เฮ้ยได้ยินเสียงชักดาบแกชักดาบเหรอฉันก็มีดาบ นี่ไงดาบฉันเฮ้ยดาบมันฟันได้ด้วยนี่หว่า <laughs> ผมไม่ขับแล้วรถผมจะไล่ฟันคนอื่นถ้าเกิดว่ามันไล่ฟันได้น่าจะดีนะดู ไล่ฟันได้จริงๆเหรอท่านผู้ชมแทงตีตี <laughs> เฮ้ยเรียบร้อย ตุยเรียบร้อย เฮ้ยมันไล่คิวกันได้เหรอทำไมมันเถื่อนจังว่า Brookhaven อินโดนีเซียเนี่ยโอ้ไม่เวอร์ชันอินโดนีเซียดูดันเลยแกแกมานี่มานี่ <laughs> ไล่เกลียนคนเฮ้ยท่านผู้ชมเขาฟันผมแล้วแกมานี่แกมานี่เอ้าผมไม่รอด <laughs> เฮ้ยแต่มันมีรถจอดเรียงกันด้วยด้านนี้มีซุปเปอร์คาร์ด้วยเหรอโอ้ไม่เขาไปแย่งซุปเปอร์คาร์ผมแล้วผมอยากได้ซุปเปอร์คาร์คันนั้นนะท่านผู้ชมมันต้องมีการแย่งชิงกันใช่ไหม มันต้องมีการแย่งชิงกันมันต้องมีการแย่งชิงกัน มานี่ฉันจะขับซุปเปอร์คาร์ขับไงวะ สตาร์ทกด F อู้ท่อลั่นจัด ไปไง โอ้ไม่ขับแหละ อินโดนีเซียขับรถยาก <laughs> แล้วก็มีพวกรถเล็กๆนะท่านผู้ชมส่วนสระน้ำเขาน่าจะสูบน้ำออกหมดแล้วนะด้านนี้ก็ไม่มีน้ำสักหยดเลยที่รับด้านนี้ไปได้ปะวะ ไปไม่ได้เป็นครับอินโดนีเซียอินโดนีเซียโรงแรมก็จะเป็นไม่ไม่มีประตูอะไรเลยนะท่านผู้ชมแล้วเราไม่สามารถกดวิ่งเร็วได้เลยนะเว้ยในแบบเนี้ย โรงแรมก็ยังไม่สร้างประตูนะ เพิ่งสร้างมองข้ามไปก่อนเฮ้ยเสียงใครชักดาบอันแน่อันแน่เอ้ย เอ้ยแกไล่ฟันฉันเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรง damage รุนแรงอินโดนีเซียส่วนมากจะมีแต่รถนะท่านผู้ชม ส่วนโซนด้านอื่นก็ปกตินะที่ spawn ก็จะดูแปลกๆพื้นจะสลับสีเขียวขาวอะไรก็ว่ากันไป รถทัวร์ผมก็ชอบเลยเว้ย มีสองคันนะ เอารถหายไปไหนหมดวันที่แรกตอนเข้า map ใหม่ๆจอดเต็มเลยเอาพ่อหนุ่มคนนั้นเขาออกไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเวอร์ชันประเทศต่อไปกันเลยท่านผู้ชมต่อมานะท่านผู้ชมจะเป็น Brookhaven น่าจะโปแลนด์นะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ากดเริ่มเกมตรงไหนวะ ที่กดตรงนี้กดกดถูกเฉย ภาษาบ้านเขาหรือเปล่า เข้ามา map ก็จะโอ้โหโคตรสมจริงท่านผู้ชมดูดิก้อนเมฆ โอ้แสงพระอาทิตย์มันสมจริงกว่า map แทงนั่นเนี่ย spawn บ้านได้ป่ะเฮ้ย spawn บ้านได้ด้วยเออโอ้มีแต่บ้านหลังสวยๆเอาเดี๋ยวบ้านหายไปไหนวะ แต่บ้านมันก็เหมือนใน Brookhaven หรือเปล่าผมลองหลังนี้ดิ spawn ได้จริงหรือเปล่ากดไปแล้วบ้านไม่มาเอา พวกสเก็ตบอร์ดอะไรกดได้จริงไม่ได้ทำไมผมกดใช้ไม่ได้เลยอะ spawn รถ spawn ไม่ได้สักอันเลยอุ้ยแต่แต่ทะเลท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบชายหาดเลยเว้ย ดูดิโอ้ไม่ฉันว่ายน้ำในชายหาดเลยเนี่ย เออสระน้ำแบบดินทรายเลยนะนอนได้ปะ พี่นอนได้นอนชมวิวอันนี้เป็นเวอร์ชันโปแลนด์สามารถตีวอลเลย์ได้ด้วยเหรอ เก็บลูกบอล ไม่ได้เก็บลูกบอลไม่ได้เลยเว้ยโอ้ ตีได้น่าจะดีโอ้ไม่ชิงช้าเหรอเนี่ย แต่บางทีมันมีแอบกระตุกกระตุกอยู่นะนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่มีกระตุกอยู่เว้ยแต่เราก็มาเดินชมเมืองเฉยๆก็ได้เฉยๆฟ้าครึ้มนะท่านผู้ชมตอนเนี้ยโปแลนด์ผมมองไปนึกว่าธงอินโด spawn ไม่ได้อ่ะฉันจะขี่รถโอ้ยมี เค เอฟ ซี มีอะไรต่างๆด้วยด้านเนี้ยท่านผู้ชม มีปั๊มน้ำมันด้วยปั๊มน้ำมันไม่เหมือนต้นฉบับเลยดูดิโอ้ไม่ปั๊มน้ำมันแดงแป๊ดเลยอันนี้เป็นมินิมาร์ทนะท่านผู้ชมเวอร์ชันโปแลนด์ของเรา ผมชอบลืมว่าเรียกเป็นอินโดตลอดเลยมันเหมือนกันเว้ยสามารถอู้มีขนมเล อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่มีอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมดูดิ ไม่มีถั่วอะไรด้วยไม่รู้จักฮอทดงฮอทดอก แต่ที่ spawn บ้านมันไม่ spawn บ้านให้ให้ผมวะ หรือมัน spawn แล้ววะ มันอาจจะกระตุกก็ได้ไงเอายังไม่ spawn อีก <laughs> ท่านผู้ชมแต่โซนโรงเรียนนี่จะมีสนามเด็กเล่นเว้ยโอ้โหกระตุกจังวะ <laughs> เซิร์ฟมันไม่ลื่นไอ้ท่านผู้ชมน่าสนใจว่ะอันวงกลมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูเว้ยมันจะเป็นยังไงวะ ให้ด้านนั้นมีคนเว้ยแต่เป็นคนยืนนิ่งอะ มันดูร้อนๆจังเลยมีใครไม่รู้ไปยืนไหนเล่นได้จริงปะ <laughs> ผมสไลด์ลงได้จริงๆวะ มีนักเรียนเตะฟุตบอลด้านนู้น ไม่ไปดอกเดี๋ยวโดนพี่หลอก ตรงนี้ประตูอะไรวะเนี่ย ประตูกดน้ำเหรอ เป็นที่นั่งรอรถเมล์นะท่านผู้ชมเฮ้ยนั่งได้จริงด้วยเว้ย โปแลนด์เฮ้ยตรงนั้นมีแมคโดนัลล์ด้วยท่านผู้ชมเว้ย มีอะไรน่าสนใจปะวะ กระตุกเว้ยไอ้นี่เป็นร้านอะไรเนี่ย ร้านขายขนม เอาฟ้าสว่างแล้วเมื่อกี้ฟ้าครึมส่วนมากในนี้จะเป็นภาษาบ้านเขาหมดเลยนะ ภาษาประเทศโปแลนด์แต่ผมชอบบนนู้นเว้ยท่านผู้ชมก็ใส่ธงประเทศเขาด้วยโคตรเท่เลย เฮ้ยเอาดี น้ำพลุก็จะเป็นโลโก้ Roblox แล้วก็ธงประเทศเขา ดูเรียบๆดีนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดู map Brookhaven ประเทศต่อไปกันเลย มาท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ใน Brookhaven Cambodia นะท่านผู้ชมก็คือ Brookhaven กัมพูชาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย ก็คือเพื่อนบ้านของเรานั่นเองกัมพูชา Cambodia เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันล้มลงมาใส่ผมแล้วเนี่ยโอ้ไม่ฉันจะเดินไปรับมัน แนวไหนวะเนี่ย <laughs> เวอร์ชันกัมพูชา ฮ่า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  โอ้ my god เขาจะมีรถให้ด้วยนะ มีน้อยมากมีให้แค่หนึ่งคันเอง โอ้ my Brookhaven กัมพูชาฉัน ไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชม clean clean เว้ย map ดูเรียบๆ <laughs> เดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยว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 โอ้ไม่เวอร์ชัน Brookhaven เวอร์ชันกัมพูชาของเราทำไมรถมันอะไรวะโอ้ โอ้ my god อืมแต่ทำไมตึกมันล้มวะมันเป็นตึกหรือเป็นกระจกวะ มันล้มได้ไงเนี่ย เป็นไง Brookhaven Cambodia ของเรา ยอดมากเลย ตอนนี้จะเป็น สถานีดับเพลิงนะท่านผู้ชมก็ไม่มีประตูเลยแต่แบบไฟไหม้แล้ววิ่งออกไปเลย <laughs> ไม่มีอะไรอู้ภูเขาด้านโน้นก็อยู่ ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเป็นภูเขาโล่งๆเลยนะ มากมันจะมี มีฝุ่นละอองเลยวะดูดิ ฟ้าฟ้าก็สดใสนะแต่มองลงมาข้างล่างจะเป็นฝุ่นละออง ตึกมันล้มได้ไงวะมันตั้งอยู่ไหนวะ Brookhaven กัมพูชาเนี่ยจะมีบ้านหลังเดียวนะ ซึ่งเข้าไปไม่ได้เวรกรรม <laughs> ทำไมเข้าไม่ได้อะบ้านหลังเดียว แต่ดูร้อนๆอยู่นะอยู่ใน map คนเดียวเนี่ยท่านผู้ชมไม่มีคนเลยนะ อันนี้ผมเข้าเซิร์ฟรวมนะ ไม่มีคนเล่นเว้ย กระโดดไป เออ ทำไมตึกมันล้มวะเวอร์ชันกัมพูชาของเราเนี่ย คลับ Brook ของเราเปิดปะว่าคลับ Brook ฉันจะมาเที่ยวสถานบันเทิงใน Brookhaven อ้าวเราสามารถเดินทะลุตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ตกลงไปฟุตบาทตกถนนเลย เรียบร้อย กัมพูชาของเรา Brookhaven กัมพูชา เข้ามาแล้วตึกล้มเลยโคตรเซอร์ไพรส์เลยเป็นครับไม่ไม่มีอะไรเลยแบบเนี้ย ก็ เหมือน map ต้นฉบับเป๊ะเลยก๊อป <laughs> ไม่ใช่ เหมือนเป๊ะเลยเว้ย แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะใกล้จะค่ำแล้วเว้ยเฮ้ยมีค่ำด้วยเว้ยแต่ไม่มีเวลาบอกว่ากี่โมงผมสงสัยว่าถ้าเข้า map อีกรอบตึกมันจะล้มไหมวะ นี่ตอนนี้ผมเข้ามาตึกมันก็ตั้งเหมือนเดิมนะ อย่าบอกนะสรุปตึกก็ล้มเหมือนเดิมเหรอไม่นะ Cambodia อาร์ พี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก <laughs> เฮ้ยล้มล้มล้ม โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยมันล้มแล้วมันกระเด็น มันตั้งอยู่ตรงไหนวะมันมันถึงกับล้มเลยเหรอ เออผมยังไม่ได้มาดูด้านนี้เออด้านนู้นจะเป็นสนามบินนะ เออก็เหมือนกับต้นฉบับของเราเลยโอ้ my god แล้วก็ปั๊มน้ำมันก็เหมือน เหมือนเดะส่วนในตึกนี่มันเดี๋ยวนะผมสงสัยอีกรอบหนึ่งผมขออนุญาตเดินเข้าไปข้างในตึกได้ปะเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงเว้ยนี่เราสามารถเข้าไปข้างในได้ปะอุ้ยเข้าไปได้ท่านผู้ชมแล้วก็ทางตันเวนก็ไม่มีของให้ spawn อะไรเลยสักอย่างเลย <laughs> มีมีแล้วก็มีบ้านอยู่หลังเดียวแค่นี้ที่เหลือก็น่าจะเหมือนกับ map ต้นฉบับแต่มันทำไม map มันกระพริบกระพริบวะ ไหนๆมันมีกระพริบกระพริบมาจุด spawn บ้านกระพริบมาหลอนปะเนี่ย <laughs> ไม่นะพวกแก สามารถกด shift lock เดินแบบนี้ได้ใครอยากเล่นผมมีลิงก์ทั้งสาม map ที่ผมพาดูเลยนะ โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ไม่เลวไม่เลว แอปแต่ละประเทศของ Brookhaven